โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก77ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงนะครับฟุตบอลลาลิกาสเปนนัดปิดฤดูกาลครับเซบีย่าจะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาทีมรองแชมป์นะครับเซบีย่า40 แต้มจากการชนะ 10 เสมอ 11 แพ้ 16 เกมล่าสุดก็บุกไปแพ้บินเบามา 0-2 นะครับกีเก้ฟอเรสหมดสิทธิ์ใช้งานซูโซเอลิกลาเมล่าโอลิเวอร์ตอเลสพวกนี้เจ็บหมดนะครับแน่นอนแกนหลักคืนนี้เซคิโอรามอสคุมเกมรับแล้วก็มีตัวริมเส้นอย่างเคซุสนาบาสมาโกสอาคุนยานะครับแนวลุกลูคัสโอกัมโปสลูเกบากิโอกองหน้ายูเซฟเอนเนเซรีครับเจอกับบาร์เซโลนา82 แต้มจากการชนะ 25 เสมอ 7 แพ้ 5 เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มราโยบายากาโนมา 3-0 นะครับคือวันนี้ชาบีหมดสิทธิ์ใช้งานกาบี้กับเฟรงกี้เดยองนะครับแกนหลักก็คูบาซี่อินิโกมาติเนสดันกลางกุนโดกันเปดรีนะครับแนวรุกราฟินลายามินยาเมากองหน้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับนัดแรกเจอกันบาซ่าเปิดบ้านชนะ 1-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองบาซ่าบุกมาเป็นต่อครับน่าจะเป็นอาจจะเป็นการคุมทีมนัดสุดท้ายของชาบีนะครับแต่ว่าบาซ่าจริงๆไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับยังไงก็จบที่ 2 ไม่ว่าจะแพ้เสมอหรือชนะส่วนเซบีย่าเนี่ยลุ้นไปถึงอันดับ 11 ได้ครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังก็แพ้มา 3 เกมติดอย่างไรก็ตามครับเซบีย่าก็เล่นในบ้านเป็นนัดสุดท้ายเหมือนกันนะครับต่อหน้าแฟนบอลบาซ่าเองก็ขาดแรงจูงใจไปพอสมควรนะครับไม่มีผลอะไรเกมแบบนี้น่าวัดใจเซบีย่าในบ้านครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสสูงจะมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์เซบีย่าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย